ยินดีต้อนรับสู่กาเซ็นทรัลวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกรายละเอียดข้อมูลอัปเดต และข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับ Toyota Hilux ปี 2026 รถกระบะเจเนอเรชันใหม่ ที่กำลังจะกลายเป็นหนึ่งในรถรุ่นสำคัญที่สุดของ Toyota ทั่วโลก Hilux ใหม่นี้ล้ำหน้ากว่าใครทรงพลังกว่า และใช้งานได้หลากหลายยิ่งกว่าที่เคย Toyota ได้ออกแบบใหม่หมดจดเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ขับขี่ยุคใหม่ แต่ยังคงรักษาความแข็งแกร่ง ทนทาน อันเป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้เป็นตำนานวัยรุ่นปี 2026 มาพร้อมรูปลักษณ์ภายนอกที่สดใหม่ ภายในที่อัปเกรดใหม่ หมดจดระบบส่งกำลังไอ มาหลากหลายรูปแบบทั้งแบบไฮบริดและแบบไฟฟ้าล้วน พร้อมการปรับปรุงครั้งใหญ่ ในด้านความสะดวกสบาย เทคโนโลยีและความปลอดภัย การออกแบบภายนอกของ Hilux ปี 2026 ก้าวไปอีกขั้นด้านหน้ามีรูปลักษณ์ที่กว้างขึ้น และดุดันยิ่งขึ้น พร้อมไฟหน้าเลดที่เพรียวบางขึ้น และกระจังหน้าดีไซน์แข็งแกร่งขึ้นให้ความรู้สึกพรีเมียม และทันสมัยยิ่งขึ้น รุ่นไฟฟ้ายังมาพร้อมกระจังหน้าแบบปิดเพื่อประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ที่ดีขึ้นด้านข้างของตัวรถเส้นสายตัวถังเฉียบคม และปราดเปรียวยิ่งขึ้นทำให้ Hilux มีบุคลิกที่ดุดันบนท้องถนนส่วนไฟท้ายด้านหลังได้รับการออกแบบใหม่ ด้วยไฟเลดดีไซน์ใหม่ และโตโยต้าได้ผสานรายละเอียดที่ใช้งานได้จริงเช่นมุมกระบะท้ายซึ่งงอช่วยให้การขนถ่ายสัมภาระง่ายขึ้นโดยรวมแล้วรถกระบะคันนี้ดูบึกบึนยิ่งขึ้น แต่ยังคงเอกลักษณ์ของ Hilux ไว้อย่างครบถ้วน ภายในโตโยต้าได้ปรับโฉมห้องโดยสาร ให้มีความหรูหราเหนือระดับกว่ารุ่นก่อนๆ จุดเด่นอยู่ที่หน้าจอคู่ประกอบด้วยแผงหน้าปัดดิจิทัล ขนาด 12.3 นิ้ว และหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 12.3 นิ้วที่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนแบบไร้สาย โตโยต้าได้ผสมผสานเทคโนโลยีสมัยใหม่ เข้ากับการใช้งานจริง โดยยังคงรักษาปุ่มควบคุมที่จำเป็นไว้เช่นการตั้งค่าสภาพอากาศและฟังก์ชันขับเคลื่อนสี่ล้อรุ่นที่สูงขึ้น จะมาพร้อมฟีเจอร์ต่างๆ เช่นเบาะนั่งแบบมีช่องระบายอากาศระบบชาร์จไร้สายพอร์ต USB หลายพอร์ตสำหรับผู้โดยสารด้านหน้าและด้านหลังวัสดุภายในที่ได้รับการปรับปรุง และระบบเก็บเสียงที่ดีขึ้น เพื่อการขับขี่ระยะไกลที่เงียบยิ่งขึ้นภายในห้องโดยสารให้ความรู้สึกใกล้เคียงกับรถ SUV แนวไลฟ์สไตล์มากกว่ารถกระบะทั่วไป ภายในห้องโดยสาร Hilux ปี 2026 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์แบบ Multi PATHWAY ของ Toyota เครื่อง ยินดีต้อนรับสู่กาเซ็นทรัลวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกรายละเอียดข้อมูลอัปเดต และข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับ Toyota Hilux ปี 2026 รถกระบะเจเนอเรชันใหม่ ที่กำลังจะกลายเป็นหนึ่งในรถรุ่นสำคัญที่สุดของ Toyota ทั่วโลก Hilux ใหม่นี้ล้ำหน้ากว่าใครทรงพลังกว่า และใช้งานได้หลากหลายยิ่งกว่าที่เคย Toyota ได้ออกแบบใหม่หมดจดเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ขับขี่ยุคใหม่ แต่ยังคงรักษาความแข็งแกร่ง ทนทาน อันเป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้เป็นตำนานวัยรุ่นปี 2026 มาพร้อมรูปลักษณ์ภายนอกที่สดใหม่ ภายในที่อัปเกรดใหม่ หมดจดระบบส่งกำลังไอ มาหลากหลายรูปแบบทั้งแบบไฮบริดและแบบไฟฟ้าล้วน พร้อมการปรับปรุงครั้งใหญ่ ในด้านความสะดวกสบาย เทคโนโลยีและความปลอดภัย การออกแบบภายนอกของ Hilux ปี 2026 ก้าวไปอีกขั้นด้านหน้ามีรูปลักษณ์ที่กว้างขึ้น และดุดันยิ่งขึ้น พร้อมไฟหน้าเลดที่เพรียวบางขึ้น และกระจังหน้าดีไซน์แข็งแกร่งขึ้นให้ความรู้สึกพรีเมียม และทันสมัยยิ่งขึ้น รุ่นไฟฟ้ายังมาพร้อมกระจังหน้าแบบปิดเพื่อประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ที่ดีขึ้นด้านข้างของตัวรถเส้นสายตัวถังเฉียบคม และปราดเปรียวยิ่งขึ้นทำให้ Hilux มีบุคลิกที่ดุดันบนท้องถนนส่วนไฟท้ายด้านหลังได้รับการออกแบบใหม่ ด้วยไฟเลดดีไซน์ใหม่ และโตโยต้าได้ผสานรายละเอียดที่ใช้งานได้จริงเช่นมุมกระบะท้ายซึ่งงอช่วยให้การขนถ่ายสัมภาระง่ายขึ้นโดยรวมแล้วรถ